วันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะครับ วันที่ 5 ธันวาคม 2568 ครับ เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็โทรไปหาพ่อแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไม่รู้จะทำมาหยุดยาวเนาะเราก็ต้องหาสถานที่กางเต็นท์หาที่พักผ่อนนะครับ ก็ไปเจอในโทรศัพท์นะแอป TikTok นะครับ มีคนแนะนำว่าอ่างเก็บน้ำดอกกรายครับ อยู่ที่จังหวัดระยองครับ ในการเดินทางก็ประมาณ 50 นาทีนะครับ ไปถึงก็มันมีสถานที่กางเต็นท์แล้วก็มีตกปลาแล้วมีคาเฟ่ด้วยครับ ดูจากรีวิวก็น่าสนใจนะครับ ผมก็เลยต้องเดินทางไปพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองว่ามันดีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมไปที่ไหน
ณ
อ่างเก็บน้ำดอกกาย
อ่างดอกกาย
เราเดินทางกัน เดี๋ยวเราไปดูว่ามีใครไปกับเราบ้าง ฟ้าบไปดูเลยครับ มีคนรอนะฮะ สมาชิกใหม่นะฮะ แทนแทนแทน
ไปด้วยไหม ไปด้วยไหม
ไปด้วยใช่ไหมครับ
พี่โป๊ะ
ตัวอะไรนี่ ตัวนี้ก็ชื่อว่าน้องปีโป้นะฮะ เราจะไปเที่ยวด้วยกันนะครับ เนี่ยเตรียมพร้อมนะกางเต็นท์นะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ ในการกางเต็นท์ของเรานะ นี่ครับ มีเต็นท์และมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีพัดลมนะครับพร้อมออกเดินทางนะครับ นี่ครับ นี่คือรถคู่ใจนะฮะในการที่เราจะไปกางเต็นท์ครับ ไปไหนมาไหนทุกที่นะฮะ ทั้งเหนือใต้นะครับไปหมดนะครับ วันนี้เราจะไปที่ระยองใกล้ๆนะครับ ทำไมเราไม่โค้งตรงนี้วะ <laughs> หน่วยโค้งตรงนี้นะ
ก็เลยไม่ได้ออกไปทางนู้น
นี่ไงอ่างเก็บน้ำดอกกาย
ใช่ณอ่างเก็บน้ำเขาเรียกนี้
จุดแคมปิ้ง เราไม่ใช่เจ้าถิ่น
ไม่ใช่เจ้าถิ่นเดียวไม่ถูก
ทางอาจจะลงบ้างไปบ้าง อีกไม่ไกลนะ นี่มันพาเรามาทางลัดใช่ไหม
ใช่ มันอยู่บายพาสนอกไงเขาเลยพามาทางนี้ ถ้าเราผ่านทางระยองมันก็ต้องไกลอยู่ ถ้าเลยไปทางนู้นเดี๋ยวบ้านค่าย
ครับ
น้องหมาเข้าได้
น้องหมาเข้าได้ด้วยนะครับ เอามาก็ดูแลด้วยนะ ตามกติกามารยาทนะครับ
ก็ลานหนึ่งทีนี้ทางลง เขามีเจ้าถิ่นนะ
ใกล้ถึงแล้วอ๋อถึงแล้วแหละนะ
ไม่รู้
อ๋อถึงแล้ว
ไปอีกที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
นั่นไง อ่านการตรงนี้ติดกัน อันนี้เป็นลานที่
ครับ ถึงแล้วนะครับ
จุดที่สามที่เข้ามาเอง
ณอ่างดอกกายแคมปิ้งนะครับถึงแล้วนะครับนี่ผมจะมากางเต็นท์จุดนี้แหละ
มาตกปลากัน เราอยู่ตรงไหน
เราต้องไป
ต่อตรงนี้
สอบถาม ต่อสอบถามก่อน
7 7 7 7 7
นี่ไง จุด
อ๋อตรงนี้เหรอ E ใช่ไหมถ้า E ตรงนี้นะของเรานะ
C
C C ตรงไหนเนาะ
นี่ C ตรงนี้แหละจำได้เห็นแล้วจำได้อยู่
C แรกเลยใช่ไหม
เขาตกปลาอยู่
ต่อที่ตรงไหนคะ
ตรงน่าจะตรงนี้ นั่นแหละตรง
นั่นคาเฟ่
น่าจะตรงคาเฟ่
เหรอ
ตรงนี้แล้วมั้งเนี่ยคาเฟ่เนี่ย ตอนนี้รออยู่นี่แหละ
ค่ะอะไรอยู่นี่
เดี๋ยวผมไปติดต่อ เจ้าหน้าที่นะจุดกลางเต็นท์ผมว่าวันนี้แดดแรงฮะ จองที่กางเต็นท์ไว้อะครับ ตรงไหนฮะ
พี่เห็นคุณใส่ฮูดไหม ถามคนนั้นเลย
อ๋อ
ตลาดอยู่
เอาตารางอยู่นั้นสอบถามได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ให้ไปสอบถามเจ้าที่ที่ยืนอยู่บนลานเลยนะครับ
สวัสดีค่ะจบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
C7
C7
C เหรอ
987พี่จอดรถตรงเสาไฟสีดำอะ
สีดำ
นี่เหรอมันก็ดำหมดนะ ดูเถิบเข้าไปอีกเลยไหมได้อยู่ โอเคพอแล้วพอแล้วจะชนแล้วสีแดงแล้ว
โอเคครับเรียบร้อยนะจอดรถเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันไป โอเคเรากางทาร์ปก่อน ร้อน อ่ะเดี๋ยว นี่ไง
รออ๋อดึงสมอลงสมอลงเห็นก็เท่ากันเห็นก็ตึง กับสมอลงซ้ายขวา โอ้ยร้อนมากเลยพ่อ พ่อเข้าไปข้างในก่อนเขามีพี่ใหญ่
โอเคครับกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับ
มีพี่ใหญ่
เดี๋
ใหญ่กัน
ยวเสร็จจากนี้เราก็จะไป คาเฟ่ครับเพื่อไปนั่งทานข้าวก่อนตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับ
นั่งก่อน ร้อนมาก
เดี๋ยวสักพักจะพาไปดูพื้นที่นะครับ
จริงจริง
วันนี้แดดร้อนมากครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะครับเราหาอะไรทานกันครับหิวข้าวแล้วนะครับเดี๋ยว เราไปดูคาเฟ่ที่ รีวิวมานะครับ เราจะมาถามดูว่ามีอาหาร ที่พอจะทานได้ไหม นะคาเฟ่นะ อันนี้นั่งเล่นนะ พื้นที่คาเฟ่ครับนี่ บรรยากาศดี อ๋อร้านดนตรีสดอยู่ตรงนี้เลย อันนี้มี ของขายอยู่นะฮะไม่ต้องห่วง เยอะเลย มีร้านค้าที่ว่าขายข้าวกับข้าวไหมไม่มี
ข้าวมีร้านเจนจิราพี่
ตรงไหนฮะ
ต้องโทรสั่ง
โทรสั่ง
ฝั่งนู้นนะคะ
ฝั่งนู้นเลย
ค่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
แต่เมนูหายไปแล้ว
<laughs>
ลูกค้ายืมไป
อ๋อ ขายของตรงนี้ก็เป็น ขายกาแฟใช่ไหมฮะ
ขายกาแฟขายของชำ
สบายสบาย <laughs> แดดแรงจริง <laughs> ตรงนี้ดนตรีสดตรงนี้เลยฮะ
ตรงนี้ค่ะพี่
อ๋อครับผม บรรยากาศดีครับเนี่ย บรรยากาศคาเฟ่ครับตอนนี้ผมมาสั่งอาหารไม่มีอาหารตามสั่งนะครับมีแต่ร้านอาหารเราต้องสั่งมานะครับ ก็แก๊ปมาถึงนะครับ หากับข้าวไม่ได้ก็ต้องกินมาม่านะครับ ง่ายๆนี่ครับมาม่าโหด จานเด็ดครับมาม่า นานๆกินทีอร่อยเหมือนกันครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับอิ่มแล้วเรียบร้อย อร่อยครับอร่อยเหมือนกันนะครับให้หิวที นานๆกินทีครับอร่อย นะครับ นี่ทางเข้าหน้าอ่างดอกกายแคมปิ้งนะครับนี่ฮะ นี่ทางเข้าเลยนะครับ เราจะไปดูโซน อยู่ฝั่งซ้ายมือลงมานะครับก็จะเป็น โซน F นะฮะ จุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะฮะ ลงมาจากโซน F ก็จะเป็น ลานจอดรถนะครับ นี่ฮะ ข้างหน้านี้คือเป็นลานกางเต็นท์อีกลานหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านหลังลานกางเต็นท์นี่ก็เป็นลานจอดรถนะครับ ถ้าหันหน้าเข้าอ่างเก็บน้ำดอกกายนะ ก็ฝั่งขวามือจะเป็น ร้านค้านะฮะเป็นคาเฟ่นะครับ ขายกาแฟแล้วก็อาหารแห้งแล้วก็เครื่องดื่มนะครับมุมนี้เลย ฝั่งขวามือแล้วนะครับ มือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ แยกเป็นชายหญิงนะครับ เราไปดูห้องน้ำดูครับ อ๋อ โอเคครับอันนี้ห้องน้ำชายนะ นี่คือ อ่างล้างหน้านะ เรามากางเต็นท์ที่ไหนเราก็ต้องมาดูห้องน้ำก่อนนะครับ มีโซชีนะด้านหลังนะ ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด1 2 3 4นะ ดูบรรยากาศครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศชมบรรยากาศ หน้าอ่างดอกกายนะครับแคมปิ้งนะครับโอ้ นักท่องเที่ยวก็ กำลัง ทยอยเข้ามานะครับ กางเต็นท์กันบ้างแดดแรงนะครับ นี่กิจกรรม อันนี้ตกปลานะกิจกรรมตกปลา เต็นท์สวยๆกันทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้กำลังทยอยเข้ามากางเต็นท์กันนะครับวันนี้คนเยอะเต็มลานนะครับ ก็ถึงเวลาเย็นครับต้องมาทำกับข้าวนะครับตอนนี้เราเตรียมข้าวอะไรมาบ้างเนาะมาดูกันครับ อันนี้หมึกอะไรครับเนี่ย
หมึกสามรส
หมึกสามรสอันนี้คืออะไร
ยำปลาแซลมอน
ยำปลาแซลมอน นะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับกับข้าวเย็นพวกผมนะครับ นี่อะไร
pork chop
pork chop ทำสเต็กกินเองเลยนะครับ นี่คือคนทำนะครับ กับข้าวดีๆจากคนนี้นะครับ
ดูหุ่นเนี่ยก็รู้
นะฮะ ดู ทำไปเรื่อยนะเดี๋ยวเราก็จะนั่งกินไปเรื่อยนะ ชิ้นใหญ่นะ จะสุกง่ายไหมครับ
ยังไม่ง่ายค่ะ ไม่ง่ายแน่ๆเปิดไฟเบาแล้วนะ
ไม่เป็นไรไปเรื่อย
เปิดไฟเบากว่านี้อีก
ตอนนี้กำลังทำสเต็กอยู่นะฮะ มากางเต็นท์ก็มีอะไรทำนะนี่ คนทำดูสเต็กการทำนะการทำสเต็ก ไปซื้อมาจากไหนนะแมคโคร น้ำจิ้มจะทำเองนะ ทำเอง
อร่อยมันไม่รู้ <laughs> ร้อน
อร่อยนะ อร่อยนะ
ไม่รู้แก
ได้ โอเคอันนี้สเต็ก2ชิ้นคนละชิ้นลูกชิ้นใหญ่มากไม่รู้ว่าจะกินหมดเปล่า ดูจากชิ้นแล้ว
ไม่ใช่แล้วทีวีมันอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นั่นเดี๋ยวมันไม่เททิ้งมันหมูมันรั่ว
ไม่เป็นไร น่ากินมากเลยชิ้นใหญ่มาก ถ้าไปร้านสเต็กก็ประมาณราคาเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้มันใหญ่กว่า
วันนั้นเราไปกินสเต็กโอเคเท่าไหร่
อันนั้นลุงมันไม่แพงแต่เท่าไหร่89มันเล็ก
89 มันเล็กเนาะ
มันบางกว่านี้ไงมันหนา
โอ้แต่อันนี้โอ้กินแบบจุใจเลยนะครับเนี่ย
คง100กว่า200ไม่รู้สิ
ประมาณ200-300นะ
200อ่ะเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
เพราะชิ้นมัน ใหญ่มันหนา
นั่งชิวๆตอนนี้
ลอง
ปลาแซลมอนยำนะรสเด็ดนะ หากินไม่ได้นะฮะ
เคยกิน
หากินนะไม่ได้แต่ก่อนผมกินไม่ได้ปลาแซลมอน เดี๋ยวนี้
เริ่มกินได้
อร่อยเลยนะครับกินได้ เริ่มรับรสแล้วแต่ก่อนรับไม่ได้
ฝีมือเมียกินได้เลย
รับรสไม่ได้
เช้าใช่ไหมกล้ากิน
ตอนนี้อร่อยครับ
กระเทียมใช่ไหมย่างกระเทียมไปด้วย
สุดยอดครับอร่อยมากครับ
เขาบอกว่าไหนทำไอ้ยำแซลมอนพี่เจี๊ยบด้วยนะเรียกแล้วเนี่ยเจไม่ยอมมาเนี่ย
ใคร
เจออส
เอ้าแกเคยไปกินกับเราเหรอ
ไม่บอกว่าถ้าแอนทำวันไหนเรียกด้วยนะ
อ๋อวันหลังก็ไปก็ได้ไปกินนะไม่ยากหรอก ยำปลาแซลมอนอร่อยอร่อยครับผม อร่อยจริงอร่อยจัง แต่เค็มไปนิดนึงนะ รสเค็มนิดนึง แต่ติไม่ได้ครับต้องอร่อยอย่างเดียวตัวนี้